นะ
ค่ะ
step แรกนี่นวลนุ่นไม่ได้ไปสอนลูกศิษย์ได้เพราะน้องจูนเนี่ยเป็นคนที่หนึ่งเธอมีน้ำใจสองเธอใจเย็น พี่จะเป็นคนที่อะไรอ่ะเป็นคนเข้าใจชีวิต แต่ทุกคนนะจะทำอะไรนะ พี่ต้องเลือกสอนคนไง จะไม่สอนบัวใต้น้ำ คนไม่มีดวงตาธรรมะพี่ถือว่าบัวใต้น้ำสอนยากเข้าใจยากไม่เสียเวลา รหัสชีวิตเราก็มีแค่นี้นะ
ค่ะ
ทีนี้น้องจูนยังไม่รู้ตัวต้นสายปลายเหตุ เมื่อเราสร้างแผนที่เสร็จใช่ไหม
ค่ะ
ก็คือจักรวาลที่หนึ่งเราก็คือสร้างนี่จากจักรวาลที่หนึ่ง วิธีการ ก็คือเราดูตรงนี้เสร็จเราก็มาสร้างแผนที่นะฮะ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
สร้างแผนที่คืออันนี้เราสร้างเสร็จแล้วใช่ไหม
ค่ะ
สร้างเสร็จแล้วนะเราก็ย้ายมาหมุนรหัสก็จะย้ายมาแผ่นนี้
อืม
แผ่นนี้หมุนรหัสนี่นะน้องจูนฟังพี่นะ
ค่ะ ค่ะ
มันหมุนง่ายเราจะบอกว่าหมุนรหัสก็คือ นับจากซ้ายไปขวาถูกไหมคะ
ค่ะ
จากซ้ายไปขวานี่หมุนนี่นะหมุนตัวนี้นะเช่นเราจะเอาคนที่มีอายุ12ปีมาสอนนะ
ค่ะ
42ปีตรงนี้เขาตกตำแหน่งนี้นะคะ
ค่ะ
ช่องที่18ช่องศัตรูนะคนนี้นะ
ค่ะ
เอาหมุนรหัสตรงนี้จากจักรวาลที่องค์เทวดานะหมุนอย่างนี้717 72 14 73 24 74 28นะฮะ
72 73 21 ค่ะ75 35
75 35 76 42อายุเขาจะตกตรงนี้
42 7 อ่า
ทีนี้เรานับข้ามช่องเราก็นับข้ามช่องใช่ไหม
42 ค่ะ
ก็คือมันจะอยู่ตารางตรงนี้นับข้ามช่องอ่ะอันนี้นับข้ามช่องก็คือเราก็จะ1มาที่นี่นะ1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 แล้วก็กลับมาใหม่นะ
อืม 8 11 12 ค่ะ
13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24เราก็นับทีละชุดนะฮะ
12 24 ค่ะ24 36
36นะฮะ36 37 38 39 41เดี๋ยวก่อน36 37 38 39 40 41 42 เข้าตกตัวนี้นะ
ตกเลข6 ค่ะ
ตกช่องที่17ถูกไหมคะ
ค่ะ
ตกช่องที่11ช่องหน้าที่การงานความเป็นอยู่ก็คือดูจากตรงนี้ มาดูจากตรงนี้นะ
อืม
จะดูมันมาดูจากตรงนี้นะ
ค่ะ
ก็คือมาตกช่องนี้ถูกไหมคะ
ช่อง 17
มาตกช่องนี้แล้วนากาไว้นะ
ค่ะ
ทีนี้องค์เทวดาเราก็ต้องนับอย่างนี้นับองค์ท่านก็คือว่า1 2 3 4 5 6 7เรานับทีละชุด
ค่ะ
7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35
72 14 73 21 28 75 35 76 42
42ก็มาตกตรงนี้องค์เทวดาถูกไหมคะ
คือ 42ค่ะเลข
42ตกตรงนี้นะคะมันแค่นี้เองมันง่ายๆ
อืมอืม
พอเสร็จแล้วหนูก็ยกมายิงรหัสอ่านเลย มายิงรหัสอ่านเลย อ่านรหัสนี่มันจะเป็นเรื่องใหญ่หน่อย มันอาจจะจุกจิกหน่อยแต่ถ้าเราใส่ใจเราอยากเราสนใจใฝ่รู้เราก็จะเรียนได้เดี๋ยวพี่จะเอาใบที่ อ่านรหัสมาสอน จะสอนอะไรที่มันง่ายมันง่ายแล้วก็เข้าใจ อีกใบนั้นหายไปได้ยังไง ไอคนนั้นมันไปนั่นที่มายัง น้องที่ให้สิหลอกมายัง
ยังไม่เห็นค่ะ
มายัง แสดงว่าที่ให้เขาออกไป
ยังไม่เห็นมา
จะสอนที่มันง่ายๆ มันจะเหลือเชื่อมากเมื่อวานจะเล่าให้ฟัง คนหนึ่งเขาก็เปลี่ยนชื่อให้ญาติเขาจะไม่สองคน
ค่ะ
แล้วเขาก็เอาชื่อมาให้พี่เขาบอกพี่ก็เขียนไปพี่ก็อ่านให้เขาฟังอ่านให้เขาฟังเขาขอเปลี่ยนด้วยดีกว่าบอกชื่อนี้มันเป็นใครบอกของฉันเองโอ้ยคุณเกเรขนาดนั้นเลยเหรอบอกว่าใช่
อืม อืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตัวเลขมันว่ายังไงรู้ไหม พี่บอกว่าบวกกันมันเป็น5เจอ8พี่บอกว่ามันจะบอกถึงว่าคุณมีความคิดที่ขัดแย้งจะบอกถึงความหลงผิดวิปริตเฉยไฉ นอกลู่นอกทางคัดค้านศาสนาแล้วก็จะเป็นคนที่ หลงศาสนานะฮะแบบงมงายไร้สาระ จะชอบพิธีกรรมต่างๆ มากมายที่มันไม่ใช่แก่นธรรมะและคุณจะอยู่ถ้าคุณนะตัดสินใจผิดพลาดโอกาสที่คุณจะต้อง ถูกปิดลงนะคุณจะอยู่อารมณ์ของความเรียกว่าเบื่อหน่ายเสียสุขภาพจิตเพราะคิดไม่ถึงเขาบอกที่อาจารย์พูดมาเนี่ยมันใช่หมดเลยหน้าตาเขาซื่อๆ สวยเรียบๆชาวบ้านนะ แต่เขาบอกเมื่อก่อนเนี่ยนะเขาเกเรเสเพมากที่อาจารย์พูดมานะใช่เรื่องราวของเขาหมดเลยเขาเลยบอกเขาขอเปลี่ยนชื่อ
อื ม อืม
ฉันบอกคุณจะเปลี่ยนชื่อนะคุณต้องอาทิตย์หนึ่งคุณถึงจะได้นะคุณจะมาเร่งฉันไม่ได้นะ
อืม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 
เขาบอกโคเชื่อมันบอกได้ถึงใช่มันบอกได้
อืม
มันบอกได้จนมันเหลือเชื่อน่ะ เพราะตัวเลขมันคือคลื่นและวิญญาณเพราะทุกคนเข้าใจตรงนี้แล้วนะทุกคนเนี่ยนะจะรู้เท่าทันแล้วก็จะไม่เครียด
ค่ะ
ไม่เครียดแล้วก็ไม่กลุ้มใจ การอ่านก็เหมือนกันนะ
อืม
อ่านแล้วก็ดูจากตรงนี้ดูที่ใบนั้นมันยังไม่เอามาอีก นี่มันทำอะไรของมันอยู่นะ ที่สาม เธอถือใบใบพี่ถือใบใบ
ค่ะ
นะฮะ ใบอ่านนี่นะ มันจะง่ายนิดเดียวแต่ถ้าให้เราเข้าใจนะมันจะง่าย ง่ายก็หมายความว่าเช่นอ่านใช่ไหมฮะ
ค่ะ
พอเราหมุนรหัสเสร็จเราก็อ่านที่องค์เทวดาก่อน องค์เทวดานี่เบอร์16ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อายุ42องค์เทวดา11บวก6เป็น
ค่ะ
7อายุ42เป็น6 6เจอ7มันเป็นเลขลางร้ายคุณก็อ่านหน้าเลขลางร้ายนะฮะ
อืม
จะสอนวิธีการขั้นอ่าน 6เจอ7นะ องค์สดาสั่งว่ายังไง จะมีเรื่องกังวลใจคิดว่าสมควรจะทำอย่างไรดีจะกุ้มใจเรื่องความรักครอบครัวการเจ็บป่วยชีวิตจะถูกกดดันจะมีเรื่องให้กังวลระวังอุบัติเหตุยวดยานพาหนะจะเฉี่ยวชนบนถนนจะไม่ปลอดภัยนักการเจ็บป่วยและพวกพาลชนจะเวียนวนมาทำให้รำคาญใจหนี้สินจะถูกทวงถามนะความรักไม่อบอุ่น
อืม
เพราะเรื่องวุ่นๆเรื่องอื่นๆความสุขสดชื่นจะหายไปความรักที่ไม่แจ่มใสไร้อารมณ์จะมีแต่เรื่องขมขื่นใจนะความสุขสดชื่นจะหายไปชั่วคราวอย่าเพิ่งสิ้นหวังปัญหาที่คาราคาซังจะแก้ได้ให้ผ่านช่วงนี้ไปจะแก้ไขได้ทุกเรื่องราวนะองค์ธราสั่งนะ
อืม
แล้วไงตัวนี้ก็มาตอบนะ
ค่ะ
2นี่ยิงมาถึง10เจ้าของช่องปีเขาบอกว่า2เจอ10คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบสับสนเปลี่ยนแปลงไปทำอะไร
อืม
10นี่มันตกทรัพย์นะคะ
อืม
เดินทางไปหาทรัพย์หรือไปเสียทรัพย์ก็ได้นะคะเมื่อถามแล้วตัวนี้ก็มาตอบอีกนะ
5 เจอ 10
5 เจอ1จะมีการเปลี่ยนแปลงเดินทางก็จริงอยู่แต่ว่าจะมีการช่วยเหลือเกื้อกูลแต่มันตกศัตรูไม่ใช่ช่วยเหลือก็เลยไปจัดฉากสร้างภาพ
อืม
นะคะในทางที่เสื่อมเสียนะคะ
อืม
แล้วยังไง ตัว6ตัวนี้ก็มาตอบ6ตัวนี้นะ
6 เจอ 10
6มาจากอายุ6 เจอ1ชีวิตจะขัดข้อง
อืม อันนี้10ก็คือตีเป็น1ใช่ไหมคะ
นะ 1ตีเป็น 1นะฮะ
อืมตีเป็น1อืม
6เจอ1 6 เจอ10เนี่ยนะชีวิตจะขัดข้องเพราะมันมีศัตรูนะ
อืม อืม อืม
ตัวนี้ก็มาขัดข้องแล้วยังไง
อืม
ตัวนี้มาตอบอีกนะ2เจอ7หรือ7 เจอ2นะ
ค่ะ ค่ะมาถามยิง
จะมีเรื่องโกลาหลตื่นเต้นตระหนกตกใจ
อืม
มันอยู่ตรงงานที่รับผิดชอบแม่ผู้ห่วงใยว่าเรื่องงานที่ตัวเองจะต้องรับผิดชอบ
ค่ะ
อันนี้มันตกเงินตกมิที่มาเกี่ยวข้องนะฮะ
ค่ะ
เกี่ยวข้องกับเรื่องเงิน
ค่ะ
ทีนี้ตัวที่ยิงมาอีกมันตกอะไรมันตกสุขภาพใจเลข7นะ
อืม
ตกพลัดพรากตกช่อง ครอบครัวบอกถึงว่า
ค่ะ
เขาโกลาหลเพราะเขานะอยู่กับศูนย์รวมของความวุ่นวาย
ค่ะ
นะคะเขาจะต้องไปทำในสิ่งที่มันวุ่นวายนะคะ ที่มันวุ่นวายเนี่ยฮะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็มาตัวนี้ถามแล้วนะตัวนี้มาตอบอีกนะ
6
6เจอ2จะได้ไปงานไปเก็บงานเทศกาลงานรื่นเริงใช่ไหมฮะ
อืม
ตกที่ดีจะไปดีตกที่ไม่ดีก็จะไปไม่ดีบังเอิญว่ามันตกที่ดีอยู่นะฮะเขาก็อาจจะต้องไปดีแต่อย่าลืมว่า2เจอ6เนี่ยนะมันเป็นเลข8มันเป็นตัวเลขของพระราหูเป็นวิญญาณที่สองใจสองอารมณ์อยู่ในร่างเดียวกัน
อืม อืม ค่ะ
จะถูกสั่งให้ทำดีและทำเลวได้พร้อมกันในเวลาเดียวนะคะ
ค่ะ
แยกซ้ายจะเป็นวิญญาณยักษ์ฝ่ายอธรรมจะชอบให้ตื่นเต้นท้าทายแล้วก็หยาบคายไร้ศีลธรรม
ค่ะ ค่ะ
ชีวิตจะสะดุดจะถูกดูหมิ่นสบประมาทนะคะ
ค่ะ
ทีนี้แยกขวาจะเป็นวิญญาณเทวดา
อืม
ฝ่ายธรรมะ จะสั่งให้ตื่นเต้นอยู่กับการได้เช่น
ค่ะ
ได้ของใหม่เสื้อผ้าใหม่คนรักคนใหม่ค้าขายมีกำไรจะตื่นเต้นอยู่กับการได้เพราะฉะนั้นนะเลข8นี่นะถ้าตกที่ดีมันจะต้องมีสองฝั่งมีทั้งดีมีทั้งเลวในเวลาเดียวกันถามว่ามันจะสุขไหม มันก็ไม่สุข แต่ทีนี้เมื่อดูแล้วปีนั้นมันเป็นแบบนี้แล้วนะแล้วแต่ละเดือน12 12อ่ะปีหนึ่งที่12เดือนเดือนไหนดีเดือนไหนร้ายนะเราก็ยิงรหัสมา
ค่ะค่ะ
ดวงนี้เกิดมา
พฤศจิกา
เดือนพฤศจิกากุญแจก็คือเบอร์11นะฮะ
11 ค่ะข้างแรม
คุณก็พฤศจิกามาตรงนี้นะพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนามาหยุดอยู่ตรงนี้ก่อนนะ
เลข2ค่ะ
มาหยุดที่ช่
เลข2
องที่5บุตรบริวารหรือสุขภาพนะฮะ
ค่ะ
ก็มายิงไว้ก็อ่านนี่อ่านทีละเรื่อง อันนี้ก็บอกว่า5เจอ2คุณจะมีเรื่องกังวลใจนะฮะ
อืม
กังวลใจเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องสุขภาพนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้5มายิงมามันตกศัตรูเขาบอกว่างี้นะ
ค่ะ
คุณจะกังวลใจคุณก็คือจะไม่ราบรื่น
อืม
จะมีอุปสรรคแต่คุณก็สะดวกนะฮะบริวารจะให้ความสะดวกก็คือบริวารชาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ตัวนี้ก็ยิงมาถามอีกนะ6เจอ2จะได้เป็นงานมีเกียรติงานเทศกาลและก็งานรื่นเริงไปในที่ดีก็จะตกดีไปในที่ไม่ดีก็จะตกไม่ดีทีนี้6มันยิงมามันตกช่องอาชีพ
ค่ะ
คู่ครองอาชีพมันตกพัดภาคใช่ไหม
ค่ะ
ใครๆก็ว่า มันจะไปในทางที่ไม่ดี
ค่ะ
ทีนี้6ตัวนี้นะถ้าตกไม่ดีเขาบอกว่าโชคร้ายจะจู่โจมเข้าไปโดยไม่คาดคิด
อืม
จะต้อนชีวิตให้จนมุมไม่สามารถจะควบคุมอารมณ์และจิตใจไม่ให้หวั่นไหวได้6 นี้มันตกอาชีพนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาชีพนี้มันกำลังจะสูญหายไปตัวนี้ก็มาตอบอีกนะ
ค่ะ บทสรุป
4เจอ4 1จะมีเรื่องกดดันนะคะจะมีเรื่องกดดันจะต้องอดทนอดกลั้นหักห้ามใจให้มีความฉลาดจึงจะไปรอดไม่ทนก็ต้องทนเพราะว่า4เจอ4มันเป็นตัวเลขที่ ตีรวน จะมีการตีรวนชวนทะเลาะไม่เหมาะที่จะออกไปโลดผลที่จะมีจะเสียได้ก็ได้ใครไปตีรวนก็ตัวเองไปตีรวนถูกไหมฮะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะช่องนี้มันตกช่องบริวารนะ
ค่ะ
ทีนี้11ที่บวกกัน2ตัวให้เหลือตัวเดียวก็คือ2เจอ4ทุกอย่างมันจะกลับตาลปัตรกลับตาลปัตรนะ
อืม
ทั้งที่มันกดดันมันมีการตีรวนมันลงตัวนะ
ค่ะ
ทีนี้ตัวผู้ตัดสินก็ตอบเข้าไปอีกนะ
ค่ะ
6เจอ4มันเป็นเลข10มันเป็นเลขจุดจบแล้วก็จะจุดเริ่มต้นขึ้นมาใหม่นะคะ
ค่ะ
มันเป็นตัวเลขแตกแยกนะทีนี้ตัวนี้ตัดสินเฉียบขาดแล้วนะตัวนี้อ่านครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3
ค่ะ
4เจอ6เขาบอกว่าการลงทุนตกที่ดีการลงทุนจะเพิ่มพูนตกที่ไม่ดีการลงทุนจะไม่ดีถูกไหม
ค่ะ
บังเอิญ6ตัวนี้ตกมันสมองตกสุขภาพตกเจ็บป่วยการถูกทำลายฟังนะอันนี้สำคัญมาก
ค่ะ
บอกถึงว่าลงทุนก็จะเจ๊งนะจะคิดวางแผนอะไรก็วางแผนไปในทางที่ชั่วร้ายนะฮะทีนี้5ก็ยิงมาอีก5เจอ6เขาจะมีความหวัง หาหวังนะ หวังเรื่อง การวางแผนนะคะวางแผน อันนี้หลักฐานข้างที่อยู่อาศัยหรือหลักฐานหรือที่ทำงานหรือสถานที่อันนี้นะฮะ
ค่ะ
จะวางแผนในความหวังเขานะวางแผนแล้วไงตัวที่มันตั้งอยู่มันตกถูกทำลายมันตกมันสมองเขาเลยจะคิดไม่ดีคิดไม่ค่อยดีนะฮะ
ค่ะ
วางแผนไปแล้วมันจะมีมันถูกทำลายเรียกว่าต้อนตัวเองให้จนมุมนะฮะแต่แล้วตัวนี้ก็มาสรุปอีก6เจอ6นะฮะ
เดือนมิถุนา
ทั้งที่มันจะลงตัวแต่มันก็ต้องเลวร้าย2เท่าตัวเพราะว่าเลขของตัวนี้มันตกนะสุขภาพ
อืม
ตกช่องถูกทำลาย ตกมันสมองนะ เฉพาะ6ตัวเดียวเขาต้องบอกว่านี่นะ ถ้าใครไปดูแล้วว่า ตอนนี้นะคุณกำลังคิดคุณกำลังถูกต้อนให้จนมุมนะ
อืม
คุณไม่สามารถจะควบคุมอารมณ์และจิตใจไม่ให้หวั่นไหวได้ เพราะว่าโชคร้ายกำลังจู่โจมเข้ามาหาคุณแล้วเวลานี้ประมาณวันไหน1 ถึง 21อันนี้นะฮะ
อืม
อันนี้นะ จะเป็นไปตามนี้นี่คือการอ่านก็คือจบลง เราต้องรู้จักขั้นตอนก่อนหลัง
อืม
สร้างแผนที่เสร็จ
ค่ะ
หมุนรหัส
อืมแล้วก็อ่าน
แล้วก็มายิงรหัสอ่านนะฮะ
อืมอืม
อ่านแล้วเรื่องอะไรนะ คุณก็ต้องมาดูที่มาของเหตุ
มาดูในนี้
อันนี้คือมันสั่งให้เกิดอะไรขึ้นมาดูในแผ่นนี้นะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ที่มาของเหตุก็คือจะเป็นอยู่ที่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้คือที่มาของเหตุ
อืม 21ช่อง
จะดีหรือร้ายนี่นะ มันมีอยู่แค่นี้เองมันไม่ยากหรอก
อืม ค่ะ
มันอาจจะจุกจิกมันอาจจะไม่ง่ายเหมือนเรียนหุ้นนะ แต่คุณจะต้องมา3ครั้ง
อืม ค่ะ
ครั้งแรกก็คือมาสร้างแผนที่
อืม
มาหมุนรหัสนะฮะ
ค่ะ
มาเตรียมรหัสเอาไว้ มารู้จักว่าตัวเองนะ ประตูรหัสอยู่ฝั่งข้างขึ้นข้างแรมหมายเลขกุญแจเบอร์อะไรค่ะ
ข้างแรมฝั่งขวา
ข้างแรมก็คือจะ
ฝั่งขวา
ฝั่งขวามือ
ข้างขึ้นฝั่งซ้ายมือ
ฝั่งซ้ายมือนะแล้วก็
อืมถ้านับข้ามช่อง
ปัจจัยหนุนก็คืออายุของคุณเนี่ยนะ อยู่กับหมายเลขอะไร คุณจะรู้จัก3
ค่ะ
4 5ตำแหน่งนี้ก่อน
ค่ะ
พอรู้จักเสร็จแล้วนะ ครบถ้วนแล้วนะ
ค่ะ
พี่ก็จะให้ไปท่องเจ้าของช่องให้ได้นะคะหรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่อยๆท่องก็ได้
21 ค่ะ
แล้วก็มาครั้งที่2ก็คือมาอ่าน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 จนกระทั่งแตกฉานชำนาญแล้วนะ
อืม อืม
ทีหลังพี่ก็สอนให้มา ถอดจิตมารู้ใจรู้จิตมนุษย์ก็จบ มันง่ายมันไม่ยาก แต่คนที่จะเรียนรู้คือต้อง1ใส่ใจ ใส่ใจจดจำแล้วมันก็จะได้
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่บางคนนี่นะ มาเรียนแล้วนะ มาถามเรื่องเก่าซ้ำซากพี่ไม่เอาเลยนะ พี่ไม่เอาเลย
อืม
ที่บอกทุกอย่างคุณต้องแต่ละ step ที่สอนไปนะ คุณต้องรู้จริงรู้แจ้ง คุณจะมาถามซ้ำอีกฉันจะไม่สอนฉันจะสอนมีแต่สอนเดินหน้าจะไม่สอนคืนหลัง
ค่ะ
แต่ที่สอนไปคือต้องรู้จริงรู้แจ้งซะก่อน ถึงจะไปต่อข้างหน้า
ค่ะ
จะไม่ถอยหน้าถอยหลังไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ น้องจูจะถามมาอีก พี่ว่าน้องจูจะแตกฉานแล้วล่ะ
เข้าใจ อันนี้จึงเข้าใจจึงยิงจึงเอารหัสมันแน่นอนแล้วก็มีแปลง
ค่ะ พี่ถึงบอกน้องจูนนี่รู้น้องจูนจะอีกหน่อยน้องจูนจะสอนพวก ผู้คนในโลกนี้ได้ เพราะเธอเป็นคนที่จริงจัง ไม่หลอกแหลก
ค่ะ
แล้วจะเป็นคนที่มีเหตุมีผล
ค่ะ
อาจจะถามอะไรพี่อีกไหม
ก็เข้าใจแล้วนะคะ ก็กลับไปเนี่ยจึงก็มีถ่ายซีร็อกเป็นปึกๆไว้เนี่ยรอ
ค่ะ ค่ะ หนูต้องทำเป็นเล่มที่พี่ทำสิ ทำเล่มใหญ่ๆแบบที่พี่ทำสิหนูจะดูได้เป็นพันหลายพันคน
ค่ะ ค่ะ ได้ แล้วก็
ไปสอนอย่างนี้มันรกแล้วมันจำมาได้ มันอยู่ในเล่มใหญ่เราจะรู้ว่าเราดูให้ใครบ้างเราจะมี
ค่ะ
list เอาไว้เวลาใครถามมาเราตอบเราจะได้ไม่ต้องมานั่งเขียนล่ำไร
อืมอืม ดูในเล่มเลย อันนี้จะมีทำอยู่ที่พี่กระแตเดี๋ยว
นี่ไงพี่แต่
ปากนี่ปากใจหลักฐานนี่
อ๋อปากใจหลักฐานอ่าอ่า
จักรวาลที่หนึ่งแต่ว่าจะเป็นคู่บุญกันไหมจะก็จักรวาลที่สามที่จะอยู่เย็นเป็นสุขกันไหมจะดูตรงนี้
อ่า อ๋อ อ๋อโอเคเข้าใจนะจึงเข้าใจถูกก็คือเอาเลขมาโบกกันถ้าเป็นขั้วบวกก็ดีถ้าเป็นลบก็ไม่ดี
เท่านั้นแหละ ถ้าปากเขาบอกพูดคุยกันถูกคอ ถ้าใจเขาพูดว่าจริงใจให้แก่กัน
อ่า อ่า
ถ้าหลักการคุยว่าเชื่อกัน
อื
ถ้าปากไม่เข้าใจไม่เข้าหลักฐานเข้ามีแต่ขั้วลบพวกเธอนะเดี๋ยวพวกเธอก็ bye bye กันละ
ก็ไม่มีความสุข
ไม่ใช่มันไม่เชื่อกัน
อืมอืมอืม
มันเป็นขั้วลบ
ไม่เชื่อใจ
มันจะมีเรื่องมีเรื่องกินแหนงแคงใจ
อืมแสดงว่านี่จูเข้าใจถูก
พอผิดใจนิดหนึ่งฉันก็จดจำพอจดจำแล้วฉันก็ไม่มั่นใจกับเธอแล้วอะไรแบบนี้
อืม ก็เอาดวงสองคนไงกุ้งมาเทียบกันแล้วก็
เธอเขาเรียกถอดจิตมารู้ใจ
พอจิตมารู้ใจจึงพอรู้
ค่ะ อันนี้หนูต้องดูตรงนี้
อยู่ข้างล่างใช่ค่ะ
ค่ะถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเราต้องเจ๋ง
ใช่ค่ะ อืมอืม
เพราะฉะนั้นเราต้องเจ๋งไอ้ผู้สั่งการนี่คือสุดเจ๋งนะ
เนี่ยอันเนี้ย
อย่าไปแปลผิดนะไอ้วิชัยที่พี่บอกอ่ะ
จูนถึงไม่กล้าไปเข้าเล่ม
ที่ พี่บอกว่าเธออย่าไปเติมนะมันเต็มแก้วเธอเติมนะเธอผิดเธอบาปนะ
ยัง
ก็นั่นน่ะสิ
กลับไปรถชนโป้งเดียวนะหยุดทำงานเป็นปีขาหักเลย
ก็ ถึงยังไม่กล้าอ่านให้ใครไงอาจารย์
ถึงตอนนี้จูไม่กล้า อ่านให้ใครเหมือนปาก
ไม่เอามาถามพี่ก่อนว่าใช่ไหมที่พูดไปมันใช่ไหม
สะดุด นั่นน่ะแล้วมันก็ไม่ใช่
ก็วันนั้นเอามาให้พี่แต่หรือว่าให้อาจารย์
มันต้องมีนิทานอย่างนี้ด้วยนะ
มันมีสุนัขรอดเนื้อ
หนึ่ง ฟังก่อนนะฟังก่อนนะ หนึ่งนี่นะชาติหนึ่งเนี่ยนะหนึ่งนี่เป็นพระอาทิตย์ พระอาทิตย์นะ
อืม
พระอาทิตย์อันนี้เป็นพระจันทร์นะพระจันทร์นี่เป็นลูกเลี้ยงของ
ค่ะ
พระพฤหัสลูกเลี้ยงลูกบุญธรรมนะเป็นผู้หญิงนะพระอาทิตย์นี่เป็นลูกศิษย์ของ
อืม
พระพฤหัสให้แต่งงานกับนางจันทร์นะแต่งงานก็ไม่ซื่อสัตย์ต่อกันเพราะนางจันทร์ก็ไปมีชู้กับพระอังคารนี่นะพระอังคารนี่นะก็มีเรื่องมีราวกันใหญ่โตทีนี้พระอาทิตย์นี่นะพระอาทิตย์นี่ก็คือเมื่อก่อนก็คือเป็นสามีนางจันทร์อันนี้มาเป็นชู้กับนางจันทร์เมื่อสองตัวที่เจอกันจะมีหลายเรื่องหลายอย่างปวดหัววุ่นวายเรื่องชู้สาวคาวโลกีอันนี้นะอันนี้นะมันจะตอบแบบนี้นะมันจะมีอดีตชาติถ้ารู้อดีตชาติเราจะเข้าใจลึกมากเลย
อืม อืม
มันจะเป็นไงเราจะรู้หมดในโลกนี้
อืม
นี่คือสามบวกกันเป็นสี่ใช่ไหมสี่นี่เขาเรียกว่าความผาสุกการสังคมที่อยู่ในตำแหน่งตำแหน่งเพิ่งเลยว่าซากศพและความตายอย่างที่พี่ที่บอกใช่ไหมปีนี้อเมริกาเนี่ยคุณเห็นอเมริกาไหม
Yes อ่า
2 2เจอ4นี่นะ2 2เจอ4ใช่ไหม0 2 2 0นี่นะบวกกันเป็น4ใช่ไหม พี่ก็บอกในปีนี้นะเดือนนี้มันก็หนักนะของมันนะ
อืมอืม
มันก็คือรหัสของมันนะรหัสประเทศของมันน่ะพี่ให้หนูแล้วไม่ใช่เหรอ ให้ละเอามาเรียนรู้ไม่ให้เอามาเรียนรู้เดี๋ยวหนูจะทึ่ง รหัสประเทศนะ
อะไร รหัสประเทศ
รหัสประเทศที่พี่
ใช่เล่มนี้ไหมคะ
ไม่ใช่คนละเรื่อง
จู จูไม่เคยค่ะ
ถูกไหมฮะ แต่ทีนี้ของอันนี้มันแตกต่างนะของอเมริกามันแตกต่างนะ ไอของไทยนี่นะไม่มีแล้วนะ เดือนนี้มีกระทบหน่อยเดือนหน้าก็มีแล้วไม่มีโรคภัยไข้เจ็บละ
ไม่มารอบสองใช่ไหมคะโควิดไม่มาเลย
ลงถนนก็ไม่มีละ เดือนนี้ไม่มีละลงถนนก็ไม่มี จำพี่เอาไว้นะแล้วพี่อาจจะเอาอเมริกาให้หนูแล้วหนูจะทึ่ง
อืมตรงถนนก็ไม่มี
แล้วหนูจะทึ่งเลยว่าโอ้โห โลกนี้ทำไมมันอัศจรรย์พันลึก เอ๊ะมันอยู่ไหนนะ รู้สึกแสดงว่าเราซีล็อกเอาไว้น้อยเดียวแล้วพี่เขียนให้คุณฟังนี่นะ2020ก็คือ4ใช่ไหม4 2 2แล้วก็เขียนไล่เรียงมา5
อืม
6 7 1 2 3 3 4 5 6 7 1 3 4 5 6 7 1นะฮะ พี่บอกว่า
หลักใจหลักค่ะ
คนติดโรคเพราะลมหายใจถูกไหม
อืมอืมเจ็ด
ลมหายใจนี้มันตกศัตรูถูกไหมฮะ
ค่ะ
ทีนี้สี่นี้นะสี่นี้มันเป็นตัวเกี่ยวข้องใช่ไหมฮะ
ค่ะ
สี่เจอสี่นี้เดี๋ยวนี้ก็คือมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนานะ
อืมอืม
สี่เจอสี่เนี่ยนะแล้วก็มาสี่เจอสี่อีกเนี่ยมันกดดันเดือนนี้ทั้งเดือนมันเผากันทั้งเดือนแหละ
อืมอืม อืมอืม
ท่านี้ลมหายใจมันตกศัตรูใช่หรือเปล่า
ค่ะ
ลมหายใจมันเป็นสีดำ
ค่ะ
มันเงามืดนะฮะสี่เจอเจ็ดไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดีเหมือนคนเมาคือมันเถียงกันแล้วก็เพราะอะไรมันจะขัดแย้งกัน
อืม
เดือนนี้อยู่ดีๆมันก็ไปดูถูกไอ้ผิวดำผิวดำก็เผาบ้านเผาเมือง
อืม อืมอืมอืม
คุณดูสิมันเหลือเชื่อมันกับไอ้เรื่องนิดหน่อยเนี่ย
อืมอืม
อย่างพี่ทายพี่บอกพศเรานี่นะ2563บวกกันเป็น 16ถูกไหมฮะ
อืม
พี่บอก16นี่มันคือเท่ากับ 7มันเป็นสีดำพี่บอกว่า
หนึ่ง
มันเป็นเงามืดสีดำทำให้กังวลปนเศร้าเรื่องร้ายกาจแบบแปลกๆจะรออยู่เบื้องหน้านะคะแล้วก็ จะถูกคุกคามจากภัยมืดอย่างไม่เป็นธรรมความวุ่นวายจากภายนอกจะรับรู้ได้ดวงใจที่สุขระทมที่พี่ทายแค่นี้แต่มันขึ้นหมดเลยแล้วขึ้นจะเหลือเชื่อ แล้วอเมริกาเดือนนี้ดูซิพอวันที่1มันเผากันละ
อืม
มันกดดันกันมันขัดแย้งกันเอาเป็นเอาตายอ่ะ
แล้วตอนนี้ทรัมป์ก็ขู่ว่าถ้ายังไม่หยุดจะให้ทหารใช้กระสุนจริง เห็นเขาขู่ลงทวิตเตอร์
ไม่เป็นไร ปีใหม่ไอ้ทำนะไม่มีชีวิตอยู่เลยไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ไหม
จะเป็นศพแล้วพี่ดูรหัสมาแล้ว
หลังจากปีใหม่นี้เหรอคะ
ค่ะ
เห็นป่ะ
มันไม่ได้ตัวเลขพี่มองเห็นหมดละ
คือเขาทำให้อเมริกาวิบัติ
แล้วปีหน้านี่มันจะวุ่นวายกับจีนมากเลยนะสั่นสะเทือนเลยนะ
อ๋อเออเออเขาด่าจีน
แล้วผลสุดท้ายมันจะเป็นยังไงไม่ใช่พี่เขียนรหัสพศประเทศจีนน่ะพี่บอกตายทำไมประเทศจีนน่าสงสารทำไมจะต้องมาหวั่นไหวกับการ
อ่า
สงครามกลางเมืองวุ่นวายกันอีกไอ้ทำอีกเลยเนี่ย
อืม อื
ไอ้ทำมันก็อยู่ไม่ได้มันก็ไม่ได้อยู่หรือมันจะไม่มีชีวิตอยู่ก็ได้
ม อืม อ๋อไม่มี
พี่ถอดเอาไว้ล่วงหน้าหมดเลย
อ๋อปีหน้าไม่อยู่แล้ว
ค่ะ มัน
อืม
ไม่มีอำนาจแล้วหรือมันก็จะหายไปก็ได้ตัวเลขนี่มันถึงบอกที่ว่าโอ้โหมันสั่งชีวิตได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ
อืม เพราะกับหัวใจหลักก็คืออันเนี้ยต้องจำให้ได้จริงๆ21ช่องเนี่ย
ที่มาของเหตุอันนี้ที่มาของเหตุ
ใช่ ที่มาของเพจ21ช่อง
ทุกจนถุงต้องจำให้แม่นนะคะเพราะวิชาเรานี่มันเหลือเชื่อนะ
ใช่อันนี้อาจารย์ อืม
ตัวนี้ถามตัวนี้ต่อถามเรื่องอะไรตัวนี้ที่มาของมันจะตอบ
ตกช่องอะไรอืม
ตกช่องอะไรยิ่งไอ้นี่นะไอ้อเมริกานี่นะ ลมหายใจใช่ไหมตกศัตรู
อืม
พูดกันไม่รู้เรื่องเหมือนคนเมาขัดแย้งกันถูกไหมฮะ
ไหนศัตรูไหนนะอาจารย์ตกศัตรู
ก็ช่องนี้ไงช่องศัตรูเธอไม่เห็นเหรอนี่ไง
เออเออจนเออใช่
นี่ไงช่องศัตรูนี่ไงนี่ไงเธอดูในหุ้นสิ
ใช่ใช่
นี่ไงนี่ไงนี่ไงช่องศัตรูเธอดูสิ
อืม
ที่นี่ทำไม
เนี่ย 13
โรคระบาดมันเกิดที่ประเทศจีนลมหายใจมันตกนี่ตกถูกทำลายร้ายแรงถูกไหมฮะ
อืมอืมอืม
แต่มันเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยเดือนมกราคมนี่สุขภาพมันก็ตกนี่ถูกไหมฮะ
อืมอืม
แต่พอกุมภามันหาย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 ถูกไหมฮะมันหายเลยนะ พอเสร็จแล้วนะ มันจะขึ้นมาอีกทีหนึ่งก็คือเดือนกันยา แล้วจึงจะหายขาด
อื
ใช่ไหมฮะ
ม
ทีนี้เราก็ตั้งพศใหม่ว่าแล้วพศ ตอนนี้มัน109แล้วก็110นี่มันคืออะไรนะฟังพี่นะ
ค่ะ
1คือพระอาทิตย์ความร้อนแรง0คือความตายนะคะ ทีนี้อเมริกานี่นะอเมริกามันก็คือตัวเลข2010ถูกไหมฮะ
ค่ะ
2คือน้ำ0คือความตายอันนี้คือความร้อน วินาศภัย ดุเดือดเลย เห็นแค่นี้ตัวนี้มันทำไมมันมีฤทธิ์พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ทำไมจึงมีฤทธิ์ได้ถึงขนาดนี้แค่ตัวเลขแค่จิ๊บกระจอยเนี่ย มันแปลกนะมันแปลกมากๆเลย เหมือนข่าวที่แล้วงวดที่แล้วจะเล่าให้ฟังเป็นเรื่องตลกเล่าสู่กันฟังนะ ลูกศิษย์เขาก็บอกว่า งวดที่แล้วเขาบอกให้เล่น21นะพี่ก็บอกเอามันออกวันเสาร์นะ แบ่งครึ่งเอา2หาร วันเสาร์นี่พี่ก็บอกว่าวันเสาร์มันคือเลข7ใช่ไหมฮะแบ่งครึ่งมันจะได้ฝั่งจะได้3ฝั่งหนึ่งจะได้4แบ่งครึ่งมันจะได้2 1แบ่งครึ่งมันจะได้2 2ถูกไหมฮะ พอดีคนมาบอกให้เล่น2 1ให้ไปหาซื้อให้หมดเลยนะ พี่ก็เลยเล่นพี่ก็เลยเขียนไปพี่แทงไป30,000ใช่ไหมฮะ ตัวนี้30,000แล้วตัวนี้พี่ก็แทง12อีก5,000นะทีนี้พี่กำลังตัดสินใจเสียงไว้ก็มาผ่านหูพี่มาเลยนะถ้าเขาไม่บอกพี่ต้องเล่นตัวนี้ด้วยใช่ไหม เขาบอกว่าไม่เชื่อวิชาจะเชื่ออะไร
ตกลงอาจารย์ซื้อไปแล้วอันนี้
พี่กำลังตัดสินใจมีเสียงกระซิบมาบอกพี่ พี่ต้องเล่นตัวนี้ด้วยถูกไหมเพราะพี่ถอดออกมาได้แต่ที่คนมาบอกต้องเล่นตัวนี้ให้หนักเลยนะพี่เล่นไปเลยนะตัวนี้พี่จะเล่น
อืม ค่ะ
พี่ก็เลยตัดสินใจมาเทตัวนี้นะแล้วเสียงที่เขาผ่านมาเขาบอกว่า ไม่เชื่อวิชาแล้วเชื่ออะไรทีนี้พอหวยออกเขาก็หยิบ2มาพี่บอก
อืม
เจ๋งแล้วล่ะ พี่กำลังจะพูดออกมาแบบ2 2พี่เลยนอนหลับเลยพี่บอกไอ้เหี้ยเอ้ย
อืม
กูจะแทง2 2เลยมาแล้วทุ่มเท2 1 จะแทง30,000ที่จะเอา2
อืม
ล้านมาเล่นหุ้น
อื
ความรู้สึก
ม
นี่แหละมันเป็นเรื่องที่แปลกไงพี่จะบอกหนูเนี่ยนะสัมผัสอยู่กับเขาเถอะหนูจะซึ้ง หนูจะเข้าใจทุกแง่ทุกมุม
ค่ะ ค่ะ
แต่เราต้องรู้ลึกนะ
ค่ะ
เพราะเรารู้
อันนี้เดี๋ยวค่อยขอซีล็อกเดี๋ยววันหน้าก็ได้ค่ะ
เอาซีหลอกที่ไหนอันไหนเอาซีหลอกอันไหนนี่
หน้าหลังเนี่ยค่ะ
หนูมีนี่หนูมีหนูเอาไม่
อาจารย์ให้แล้วเหรอ
พี่ให้หนูยัง
ยังค่ะ
ในตำราหุ้นมันก็มีหนูดูสิ
อ๋อตำรามีใช่ไหม
ตำราหุ้นมี
ถ้าตำรามีก็โอเค
แต่อันนี้หนูจะเอาไหมเอาที่ว่าเกิดโรคเกิดภัยนี่เอาไปเกิดโรคเกิดภัยนี่
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ปีไหนเราเขียนเองเราก็รู้หมด
ค่ะ
อยู่ในตำราเรียนหุ้นไงอยู่ตำราที่